ข่าวนี้ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวนาทั่วประเทศนะครับล่าสุดทางธกส.พร้อมแล้วที่จะโอนเงินประกันรายได้ข้าวที่ตกค้างตั้งแต่งวดที่1ถึงงวดที่8นี้จะมีพี่น้องชาวนาได้เงินเข้าบัญชีธกส.วันไหนบ้างดูคลิปนี้เลยครับขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับเขาบอกว่ามาแล้ววันโอนเงินประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวนะครับงวดที่1ถึง8เป็นงวดที่ตกค้างจนถึงงวดปัจจุบันนะครับสำหรับพี่น้องชาวนาที่แจ้งการเก็บเกี่ยวภายในวันที่2ธันวาคม64เตรียมรับการโอนเงินเข้าบัญชีนะครับในวันที่7ถึง8ธันวาคมนี้จะได้รับการโอนงวดที่ตกค้าง1ถึงงวดที่7นะครับย้ำอีกครั้ง7และ8ธันวานี้จะได้รับการโอนเงินงวดที่1ถึงงวดที่7ครับส่วนวันที่9ธันวาคมนี้นะครับจะได้รับการโอนเงินงวดที่8ครับซึ่งจากนั้นนะครับทางธกส.เนี่ยจะทำการโอนเงินงวดต่อๆไปภายใน3วันทำการหลังจากมีการประกาศราคากลางอ้างอิงชดเชยส่วนต่างข้าวในแต่ละงวดนั่นเองครับสำหรับพี่น้องชาวนาท่านใดที่รอเงินประกันรายได้ข้าว7 8 9 นี้โอนให้8งวดรวดเดียวนะครับแล้วก็งวดที่เหลืออย่างที่บอกไปก็จะมีการโอนให้ต่อนะครับสตางค์ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนเรื่องไร่ละ 1,000 อีก1โครงการเดี๋ยวตามให้ต่อส่วนพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นๆนะครับที่รอเงินอะไรจากทางรัฐบาลจะตามให้เหมือนกันก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับทุกคำถามที่คุณเนี่ยส่งมาเนี่ยถ้าหากว่าสตางค์ได้รับข่าวจากทางรัฐบาลปั๊บจะรีบทำข่าวบอกคุณผู้ชมทันทีจะได้รู้ว่าจะได้เงินวันไหนบ้างโครงการไหนบ้างและปลูกอะไรบ้างถึงได้เงินวันไหนเนาะถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับคุณแบบนี้กดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลด้วยนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ